สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องอาทิตย์บอลเต็งครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานถือว่าอาการหนักอยู่เหมือนกันครับ ไป 7 เสร็จไป 5 เข้ามาแค่ 2 5 คู่ที่ตายก็มีบุรีรัมย์เสมอของอันฮานอย 1-1 BG นำแทมเปเนสโรเวอร์ 2-0 แต่สุดท้ายแพ้ 2-3 ไบรตันแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้าน 3-4 เบรนท์ฟอร์ดแพ้อาร์เซนอล 0-2 แล้วก็เชลซีถูกลีดส์อัดไป 3-1 ครับ ส่วน 2 คู่ที่เข้าก็มีคริสตัลพาเลซชนะเบอร์ลี่ 1-0 แล้วก็ซันเดอร์แลนด์บุกเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ครับ ยังไงวันนี้เราลุ้นใหม่ครับ และวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 2 คู่ โกปาอิตาเลีย 2 คู่ แล้วก็โกปาดูเรของสเปนอีก 2 คู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนก็เลยครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้แมนยูอยู่ที่ 9 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 เก็บไป 21 คะแนน ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ที่ 18 หรือว่าอันดับ 3 จากท้ายตารางนั่นเองครับ แข่ง 13 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 8 นัด เก็บไป 11 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 6 ครั้งหลังสุดเนี่ยแมนยูชนะเวสต์แฮม 2 นัดโดยที่เวสต์แฮมชนะแมนยูไป 4 นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัดเนี่ยเป็นเวสต์แฮมที่ชนะแมนยูทั้งไปและกลับเลยครับ นัดแรกเวสต์แฮมเปิดบ้านชนะแมนยู 2-1 ส่วนเกมที่ 2 เวสต์แฮมบุกไปเอาชนะแมนยูได้2-0ครับ และเกมล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเป็นฝ่ายชนะเวสต์แฮมไป2-1ครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังสุดของ manchesterunited เนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง 10 นัดซึ่งแมนยูชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดแมนยูเพิ่งจะบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซในเกมลีกมา2-1ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยปีศาจแดงทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮม 10 นัดหลังสุดก็เป็นเกมลีกทั้ง 10 นัดเช่นเดียวกันครับโดยที่ขุนค้อนเนี่ยชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 6 นัด นัดล่าสุดเวสต์แฮมเพิ่งจะแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านไป0-2ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเวสต์แฮมทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 6 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้แมนยูเจ้าบ้านตอน 1.25 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.25 และน่าจะลงมาที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งเวสต์แฮมดีกว่าครับ โอเคแหละว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มของเวสต์แฮมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่อย่างน้อยๆ4นัดหลังสุดในลีกเนี่ยขุนค้อนก็เพิ่งจะแพ้แค่เกมเดียวเองนะครับ ก็คือเกมล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 0-2 นั่นแหละครับ ขณะที่ manchesterunited เนี่ยก็ใช่ว่าฟอร์มจะแรงขนาดนั้นนะครับ 4 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลสได้2-1 นั่นเอง ซึ่งเกมนั้นก็ต้องบอกว่า manchesterunited ฟอร์มไม่ได้เหนือกว่าคริสตัลพาเลสเหมือนสกอร์ที่ออกมาเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้โอกาสที่เวสต์แฮมจะชนะมีน้อยกว่าแมนยูก็จริง แต่ก็ยังเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้แมนยูขาดขนาดที่เกิน 1 ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาคู่นี้น่าจะมีประตูทั้งสองฝั่งจนสกอร์พอที่ทางสูงได้เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ manchesterunited ชนะ westham United 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่แมนยูจะชนะเนี่ย 48% ส่วนเวสต์แฮมโอกาสชนะ 27% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเวสต์แฮมก็แจ่มเหมือนกันครับผม คู่ที่ 2 ไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกันบ้างครับ svayrieng สโมสรของแคนโบเดียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยะโฮดารูดักซิม ทีมดังจากลีกมาเลเซีย คู่นี้เตะกันเวลา 19 นาฬิกาครับ ในกลุ่มนี้มี 6 ทีมด้วยกันครับ นอกจาก svayrieng กับยะโฮดารุนักซิมแล้วเนี่ย ก็จะมีนำดินสโมสรจากเวียดนาม lioncitysailors จากสิงคโปร์ ฉานยูไนเต็ดจากเมียนมา แล้วก็ bangkok united จากไทยรอครับ โดย svayrieng ตอนนี้แข่งมา 2 นัด นัดแรกเนี่ยบุกไปเอาชนะฉานยูไนเต็ดถึงเมียนมามา 3-0 แต่ว่าเกมที่ 2 พลาดท่าบุกแพ้นำดิน 1-2 ทำให้ svayrieng แข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 4 ประตูเสีย 2 ประตูเก็บไป 3 คะแนนอยู่ที่ 3 ครับ ส่วน JDT แข่งมา 2 นัดชนะรวดเลยครับ นัดแรกเปิดบ้านถล่ม lioncitysailors จากสิงคโปร์ไป 3-1 เกมที่ 2 ก็เปิดบ้านอัด bangkok united จากไทยเราไป 4-0 ทำให้ JDT ยิงได้ถึง 7 ประตูเสียแค่ประตูเดียวเก็บไป 6 คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ย svayrieng แพ้ 2 นัดเสมอ 1 นัดชนะไป 7 นัด นัดล่าสุด svayrieng เพิ่งจะบุกไปเอาชนะนากาเวอร์ในเกมลีกมา 2-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย svayrieng ทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากมาเลเซียอย่าง JDT 10 นัดหลังสุดรวมทุราการแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเกมที่บุกไปแพ้เมลเบิร์นซิตี้ในศึก AFC Champions League Elite ไป 0-2 นั่นเองครับ ที่เหลือ 9 นัด JDT ก็ชนะทั้ง 9 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะกูเชียงในฟุตบอลถ้วยมาเลเซียคัพไป 2-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย JDT ทำกำไรไป 4 นัด ขาดทุน 6 นัดครับ ส่วนสถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ยะโฮดารุนักซิมทีมเยือนต่อ 1.5 และน่าจะไหลลงมาที่ 1.25 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.25 และน่าจะไหลลงมาที่ 3 ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่ง JDT ดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า JDT ค่อนข้างจะเหนือกว่า svayrieng สโมสรของแคนโบเดียเยอะเลยครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ยะโฮดาโดนทักซิมจะบุกไปเยือนถิ่นของ svayrieng เนี่ยแต่ด้วยคุณภาพทีมแล้วว่าเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ไม่ยากครับ 1 เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ด2ไปทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ยะโฮดาโดนทักซิมชนะ svayrieng 3-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ svayrieng เจ้าบ้านจะชนะเนี่ยแค่ 8% ส่วน JDT โอกาสชนะถึง 80% และโอกาสเสมอกัน 12% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไป JDT ดีกว่าเยอะครับผม คู่ที่ 3 เป็นอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นก็คือแข้งเทพ True Bangkok United จะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของ Lion City Sailors สโมสรจากสิงคโปร์คู่นี้เตะกันเวลา 19 นาฬิกาครับ ในรายการนี้ทั้งสองทีมแข่งมาแล้ว 1 นัดต่างก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่แถมเป็นการแพ้สโมสรเดียวกันอีกต่างหากครับ โดย Bangkok United เกมแรกบุกไปแพ้ JDT มา0-4 ส่วน Lion City Sailors เกมแรกก็บุกไปถูก JDT อัดมา 3-1 ทำให้ยังไม่มีแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเคยเจอกันมา 4 นัดเนี่ยเป็น Bangkok United ที่เอาชนะ Lion City Sailors ได้ทั้ง 4 นัดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในศึก AFC Champions League 2 เมื่อวันที่ 6 เดือนที่แล้วนี่เองครับ และก็เป็น BU ที่บุกไปเอาชนะ Lion City Sailors ได้2-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ย Bangkok United แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่แพ้อุทัยธานี FC ในเกมลีกคาบ้านเป็น 1-2 นั่นเองครับ ที่เหลือ 9 นัด BU เสมอ 4 นัดและชนะไป 5 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอสุโขทัยในเกมลีกมา 0-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ย Bangkok United ทำกำไรไป 5 นัด ขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากสิงคโปร์อย่าง Lion City Sailors 10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุด Lion City Sailors เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเปอร์ซิบบันดุงสโมสรจากอินโดนีเซียในศึก ACL2 ไป 3-2 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ย Lion City Sailors ทำกำไรไป 7 นัด ขาดทุน 3 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ Bangkok United ต่อ 0.5 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ Bangkok United อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่านัดแรกในรายการนี้ทั้ง 2 ทีมต่างก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ก็จริง แต่ถ้าเทียบเคียงจากคุณภาพทีมและศักยภาพของตัวผู้เล่นกันแบบปอนต่อปอนตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ย ส่วนตัวก็ยังมองว่า Bangkok United ของไทยเราดูดีกว่าครับแถมสถิติการเจอกัน 4 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น BU ที่เอาชนะ Lion City Sailors ได้ทั้ง 4 นัด ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ Bangkok United ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะ Lion City Sailors ได้อีกนัดครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ Bangkok United ชนะ Lion City Sailors 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ BU จะชนะเนี่ย 55% ส่วน Lion City Sailors โอกาสชนะ 25% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ BU บูกระจายครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ศึกโกปาอิตาเลียกันบ้างครับ โบโลญญาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปาม่าคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับ ผลงานในลีกตอนนี้โบโลญญาอยู่ที่ 6 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 3 เก็บไป 24 คะแนน ส่วนปาม่าผลงานในลีกตอนนี้อยู่ที่ 17 ครับ แข่ง 13 นัดชนะแค่ 2 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ไป 6 นัด เก็บไป 11 คะแนนครับ สถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยโบโลญญาชนะปาม่า 3 นัดเสมอกัน 1 นัด โดยที่ปาม่าชนะโบโลญญาแค่นัดเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ 2 เดือนที่แล้วนี่เองครับ แล้วก็เป็นโบโลญญาที่บุกชนะปาม่าไป 3-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยโบโลญญาชนะ 6 นัดเสมอ 3 นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะแพ้เครโมเนเซ่ในเกมลีกคาบ้านเป็น 1-3 นั่นเอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโบโลญญาทำกำไรไป 7 นัด ขาดทุน 3 นัด ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างปาม่า 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 3 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดปาม่าเพิ่งจะแพ้อูดิเนเซ่ในเกมลีกคาบ้านไป0-2 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยปาม่าทำกำไรไป 5 นัด ขาดทุน 2 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โบโลญญาเจ้าบ้านต่อ1ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่งโบโลญญาดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานฤดูกาลนี้ถือว่าโบโลญญาทำได้ดีกว่าปาม่านะครับคือ4นัดหลังสุดเนี่ยโบโลญญาชนะไปถึง3นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ขณะที่ปาม่าเกมลีก8นัดหลังเพิ่งเก็บชัยได้แค่นัดเดียวเองครับ แถมการเจอกันนัดล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็เป็นโบโลญญาที่บุกไปเอาชนะปาม่าที่ถึง3-1ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมโบโลญญาได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างปาม่าได้ครับ1เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ด2ไปทำกำไรน่าจะสบายใจกว่าส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากฟอร์มที่ผ่านมาก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้โบโลญญาชนะปาม่า 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่โบโลญญาจะชนะเนี่ย 48% ส่วนปาม่าโอกาสชนะ 27% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับเซียมินก็ขอแย้งกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับเพราะมองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่โบโลญญาได้สมรายเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ที่ 5 ยังอยู่ที่ศึกโกปาอิตาเลียอีกคู่หนึ่งครับลาซิโอจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานคู่นี้เตะกันเวลา 3:00 นครับ โดยผลงานในลีกตอนนี้ลาซิโออยู่ที่ 8 ครับแข่ง 13 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 5 นัดเก็บไป 18 คะแนน ส่วนมิลานเนี่ยยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับแข่ง 13 นัดชนะ 8 เสมอ 4 แพ้แค่นัดเดียวเก็บไป 28 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 6 ครั้งหลังสุดเนี่ยลาซิโอชนะเอซีมิลานแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอกัน 1 นัดและเป็นมิลานที่เอาชนะลาซิโอไป 4 นัดนัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ 29 เดือนที่แล้วนี่เองครับและก็เป็นมิลานที่เปิดบ้านเฉือนชนะลาซิโอได้1-0 ครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดของลาซิโอเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง 10 นัดซึ่งพวกเขาชนะ 4 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 3 นัดนัดล่าสุดก็เกมที่บุกแพ้เอซีมิลานมา0-1 นั่นแหละครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยลาซิโอทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ขณะที่ AC มิลาน 10 นัดหลังสุดรวมรายการไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 6 นัดเสมอ 4 นัดนัดล่าสุดก็เกมที่เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอเป็น1-0นั่นแหละครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยมิลานทำกำไรไป 7 นัดขาดทุน 3 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ AC มิลานต่อ 0.25 ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ AC มิลานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มฤดูกาลนี้ถือว่า AC มิลานเนี่ยเล่นได้คงเส้นคงวากว่าลาซิโอนะครับโดยปีศาจแดงดำไม่แพ้มา 13 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้ว 2 นัดหลังเนี่ยชนะรวดเลยครับก็มีบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 และเกมล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปในสกอร์เดียวกัน ส่วนลาซิโอ 3 นัดหลังแพ้ไปถึง 2 นัด ก็มีบุกแพ้อินเตอร์มิลาน 0-2 และเกมล่าสุดก็บุกแพ้เอซีมิลาน 0-1 นั่นแหละครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าเอซีมิลานน่าจะเอาชนะลาซิโอได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ AC มิลานชนะลาซิโอ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ลาซิโอเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 35%ส่วน AC มิลานโอกาสชนะ 40% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไป AC มิลานเบิกบานฤทัยครับผม คู่ต่อมาเป็นกันที่ฟุตบอลถ้วยโกปาโดเรของสเปนกันบ้างครับ เป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมจากศึกเซกุนด้าหรือว่าลาลิก้า 2 นั่นก็คือเลกาเนสจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของอัลบาเซเต้ คู่นี้เตะกันเวลา 01:00 นครับ ผลงานในลีกตอนนี้เลกาเนสอยู่ที่ 18 ครับ แข่ง 16 นัดเก็บไป 18 คะแนน ส่วนอัลบาเซเต้ในลีกตอนนี้อยู่ที่ 14 ครับ แข่ง 16 นัดเก็บไป 19 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเลกาเนสชนะอัลบาเซเต้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอกัน 1 นัด และเป็นอัลบาเซเต้เป็นฝ่ายชนะไป 3 นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยอัลบาเซเต้ก็เปิดบ้านชนะเลกาเนสไป1-0 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยเลกาเนสชนะ 3 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดเลกาเนสเพิ่งจะบุกแพ้เรอัลซาราโกซาในเกมลีกมา2-3 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเลกาเนสทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัด ขณะที่อาบาเซเต้10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดอัลบาเซเต้เพิ่งจะแพ้กับเดปอร์ติโวราคอรุนยาในเกมลีกคาบ้านไป0-2 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยอัลบาเซเต้ทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดเช่นเดียวกันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เลกาเนสเจ้าบ้านต่อ 0.25 ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของอัลบาเซเต้ทีมเยือนอยู่เหมือนกันครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มฤดูกาลนี้ถือว่าเลกาเนสไม่ได้เหนือไปกว่าอัลบาเซเต้เลยครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเลกาเนสแพ้ไปถึง 4 นัด ในขณะที่อัลบาเซเต้ 5 นัดหลังยังมีชนะอยู่ 2 นัดนะครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าอัลบาเซเต้ไม่น่าจะแพ้เลกาเนสครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาถือว่าเสียประตูค่อนข้างง่ายด้วยกันทั้งคู่ ดูแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เลกาเนสชนะอัลบาเซเต้ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เลกาเนสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 45% ส่วนอัลบาเซเต้โอกาสชนะ 30% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปอัลบาเซเต้ลุ้นเฮนอกบ้านครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างคาทาเกนาสโมสรจากลาลิก้า 3 จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากลีกสูงสุดอย่างบาเลนเซีย คู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ เจ้าบ้านคาทาเกนาผลงานในลาลิก้า 3 ตอนนี้อยู่ที่ 4 ครับ แข่ง 14 นัดเก็บไป 23 คะแนน ส่วนบาเลนเซียผลงานในลาลิก้าตอนนี้อยู่ที่ 15 ครับ แข่ง 14 นัดเก็บไป 14 คะแนนครับ คู่นี้ที่ผ่านมาเจอกันมา 4 นัดเนี่ยคาทาเกนาไม่ชนะบาเลนเซียเลยครับ เป็นบาเลนเซียที่เป็นฝ่ายชนะไป 3 นัด นัดล่าสุดเจอกันในรายการนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยในเวลา 90 นาทีเสมอกัน 1-1 ก่อนที่บาเลนเซียจะได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษเอาชนะคาทาเกนาด้วยสกอร์ 2-1 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยคาทาเกนาชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดคาทาเกนาเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเรอัลเบติสทีม B ในเกมลีกมา 1-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยคาทาเกนาทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซีย 10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ 2 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอราโยบาเยกาโนในเกมลีกมา 1-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยทัพค้างคาวทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 4 นัดเท่ากันครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาเลนเซียทีมเยือนต่อ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบาเลนเซียอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงานในลาลิก้าของบาเลนเซียเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยคุณภาพของทีมจากลีกสูงสุดยังไงก็ดีกว่าลาลิก้า 3 แน่นอนครับ เชื่อว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าบาเลนเซียจะบุกไปเยือนถิ่นคาทาเกน่าเนี่ยแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์ถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้บาเลนเซียชนะคาทาเกน่า 2-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่คาทาเกน่าเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 15% ส่วนบาเลนเซียโอกาสชนะ 65% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปบาเลนเซียเชียร์สนุกลุกนั่งสบายครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปกันอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้ไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ให้ไป JDT ที่สกอร์สูง คู่ที่ 3 ให้อยู่ Bangkok United ที่สกอร์สูง คู่ที่4เนี่ยให้อยู่ bologna ที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 5 ให้ไป AC มิลานที่สกอร์ต่ำ คู่ที่ 6 ให้ไปอัลบาเซเต้ที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายไปบาเลนเซียที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆ มาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100%ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ